ครับ FC ครับยามบ่ายวันนี้พามาชมครับ Toyota Vellfire นะฮะตัวนี้เป็น Vellfire 20 นี่ครับอัปเกรดไฟหน้าโดยการ ติดตั้งโปรเจคเตอร์รุ่นใหม่นะของเดิมเป็นโปรเจคเตอร์อยู่แล้วถอดโปรเจคเตอร์เดิมออกใส่โปรเจคเตอร์เป็น LED นะครับ เรียกว่าโปรเจคเตอร์ by LED ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ อัปเกรดหลอดไฟนะครับเป็นไฟสูงนะฮะ LC1 นะครับสว่างกว่า 8 เท่านะฮะเป็น LED ตัว TOP นะฮะตัวนี้สำหรับการเปลี่ยนหลอดอย่างเดียวอันนี้เปลี่ยนเป็นเลนส์โปรเจคเตอร์นะฮะ สว่างกว่า 20 เท่า เดี๋ยวมาดูกันครับ เดี๋ยวจะให้ช่างเปิดนะครับนี่ฮะ step แรกไฟออกจากลูกแก้วนะฮะโปรเจคเตอร์เดิมนะครับโครงสร้างเดิมใส่โปรเจคเตอร์ใหม่นะครับ ไฟด้านบนฮะไฟสูงฮะ นี่ฮะ เป็น 6,000K นะฮะตัวนี้เม็ดชิป 4 มิลนะครับรับประกัน 2 ปีนะฮะความสว่างนี่สว่างขึ้น 8 เท่านะสำหรับไฟสูงนะฮะส่วนไฟต่ำสว่างขึ้น 20 เท่านะฮะนี่ฮะ นี่ครับแสงสีขาว 6,000K ถูกต้องตามกฎหมาย มาดูกันหน่อยนะฮะนี่ฮะ ตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์นะดูโปรเจคเตอร์ฮะ160นะของเดิมประมาณ 8 เองนะฮะ นี่ฮะ พอเราเปิดตอนแรกนี่เครื่องแทบล็อกเลยนะฮะ นี่ครับ สำหรับใครที่ใช้นะครับที่ใช้รถ Toyota ตัวนี้เป็น Vellfire นะครับ20นะครับ เจนนี้นะฮะสนใจที่จะอัปเกรดหลอดนะครับเนื่องจากว่าการใช้งานมายาวนาน ต้องการอัปเกรดหลอดให้มีความสว่างกว่าเดิมก็ inbox สอบถามได้เลยทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ